ว่า พอมาแบบนี้แล้วแอบเปิดอะนะ
ใช่ใช่ เฮ้ยแคนดีดีเอ็มไอแคนแดงเนี่ยก็ ตึงอยู่นะ
เออมาไม่เห็นจะแรงเลย พอมาแบบนี้แรง
นุ นุไปเสากลางดีกว่าแอบยิงได้
ว่ะ
เนี่ยตรงนี้ชิงได้พี่เดี๋ยวรอมันโผล่หัวมาก่อน
กูบอกเป็นฝูงนี่ชอบเลยใช่ไหม
มาเหอะมาเหอะ ถอยก่อนตัวเข้า
เอ้าลืมเปิดปืนถึงว่ายิงตั้งนาน
แพ้ยิงติดแล้วนะแพ้ เดี๋ยวตัวเยอะๆเดี๋ยวผมเข้าไปอัดให้ ฟาดไปนะยุบไปครึ่งแล้วเดี๋ยว ไปทิ้ง จะหมดหลอดแล้วแพ้ เข้ามาเหอะ
ใช้ขนาดนี้ยังไม่ตายแต่ของพวกมันตายตัวเดียวมันยิง
ใช่ครับ
นี่ พวกมันก็เกินไป
ตัวอะไรสนิมเนี่ย จึกไปทิ้งเกือบหมดแล้วเอาตามหน่อย เอาพี่ชด แทงไปทิ้ง
นี่ดูดิของ ไอ้พวกนี้ก็ยิงเข้าได้ยิงเข้าแต่ของมันไม่เข้าสักที
ใช่ครับ พี่ชดตรงนั้นก่อน สนิม
มา
สนิมสนิมสนิม
ยืนนิ่ง ยืนนิ่งแล้วไอ้ตัวนั้น
ระวังพี่ชดระวังเดี๋ยวขอยิงสนิมให้ จึกไม่ใช่ยิงสนิมไม่ยิงไอ้นี่ครับติดร้านแล้ว ได้ไหม แทงไม่ทิ้งตาย พี่วิทย์ พี่เบิร์ดไหวไหม
ทำไมยานแม่ไม่มาสักทีเนี่ย
ไหวไหมพี่เบิร์ด ตายแทงให้ทิ้ง
ต้องร้องหายานแม่ยานแม่ไม่ยอมมา
<laughs>
ตายเลย
ไอเฟลขึ้นแล้วพี่ แทงไปทิ้งมอนเตอร์เอ้าไอ้นี่ตายแทน
ไม่ยานแม่ออกช้าจัง
ทางซ้ายยิงเหรอ
ต้องเปลี่ยนปืนแน่เลย
เดี๋ยว ตัวโดดตัวโดดตัวโดด
ช่วยอยู่
โอเคมีสนิมไหมผม หมดรีเฟกยังแทงไว้ก่อนแล้วกันตาย เดี๋ยวยิงไอเฟลให้
เพื่อปืนไฟเด้อ
โอ้โหโอ้โห
ชีวิตชีวิตชีวิตเพื่อปืนไฟจัดเลยนะ
ที่กำลังล็อกเป้ามันอยู่ไหนแล้วมั้ย ไปไหนแล้วไม่รู้
ขวาแถวขวา
แทงอยู่ลูชาดอแทงไว้ทิ้ง ไอเฟลปืนไฟทางขวานะเดี๋ยวช่วยแทง จึกเข้าไป ฟาดชิง เดี๋ยว ฟาดชิงเข้าไป ไหนอะ ลาวานามา
ไปเซล
ยิงสลายโล่ทางขวาให้หน่อยโอเค
ยิงไอเซลอยู่ปะ
เดี๋ยวผมไปเอาเสาเองผมไปเอาเสาเอง
มันหายตัว
โอ้โหมาหาผมบานเลย คูลี่ เอาเสาไหนเสียอีก นี่ยิงไอ้คูลี่นี่หน่อยดิ สลายโล่ให้หน่อยผมจะแทงมัน นี่แหละ
สลายแล้ว
ขอให้สลายโล่ให้ผมแค่นั้นนะผมแทงได้ เนื้อตัวหลังนู้นนี่ไทฟอน
โอ้ลาวาเนาะนี่ลาวานะเหรอ
แทงพี่เดวิดสลายโล่ไทฟอนให้หน่อย
นี่ห้าเป้า
เห็นปะ นี่ไง แทงได้ยัง
นี่พี่ไปแล้วโอ้โห
โอเค
เอาตายตัวแล้ว
ตาบอดพอดี
เอานะเดี๋ยวนะ สลายโล่ไทฟอนให้ผมแค่นั้นแหละ
สลายแล้ว
โอเคโอเค
เอาตายไปเลย
สวยสวยสวย
ไม่เป็นไรยิงตายเลย
เอาเสาให้อยู่ ไหวไหมพี่โชติตรงนู้นนะ
ช่วยทันเบิร์ดเดี๋ยวก็ช่วยคุณโชค
ไหวไหวไหว
โอ้ยแม่ง
พี่ช่วยยิงอยู่ของพี่โชติอะ
กระทิงมาแล้วกระทิงมา
เดี๋ยวแม่งไอ้นี่มาบานเลยลุมผมอยู่เนี่ย
ยิงกระทิงอยู่
ตัวแรกตายละเดี๋ยวลงไอเฟลก่อน ลูชาดอนะผมเล่นลูชาดอนะ โชดอยู่ตรงนั้นก่อนครับตรงนั้นไว้ก่อน
ป้องยิงทิ้ง
เกี่ยวกาดอะไรพวกนี้
ผมว่าเกมนี้ไม่ได้ดูสกอร์แน่
เหมือนจะอย่างนั้นอะ ยิงเยอะนะไม่ได้ดูล็อกสกอร์ ไหวไหมพี่เบิร์ต
ลูกยิงลูกอยู่ทางขวา
โอเค
ไอ้ลูชาดอ
โอเคเดี๋ยวผมจัดให้ตายยัง
ยิงรู้จะได้อยู่
ยัง
ไม่ตายเหลือมัน
โอเค
ปั๊บเอา skill หมดแล้วจัดมันเลย
มีรถเลย
โอเคจัดละจัดมา
skill หมดแล้ว
ไม่ต้อง
จะตายละจะตายละ ตรงพี่โชดไหวไหมอ้าวพี่โชดโดดมาทำไมน้องเสียดิ เรียบร้อยเลย
มัน ที่โดดมันหายตัวพอดีมันหาเป้าไม่เจอ
ค้ำไว้ก่อนค้ำไว้ก่อน เดี๋ยวผมไปเอาอีกเสาหนึ่งก่อน
มือไม่หัดขับเด้อไอเฟลอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
บอกไว้ก่อน
เดี๋ยวก็เก่งขับแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวรู้เรื่อง
ไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวตัวท้ายแล้ว กลัวมันได้ดูสกอร์ที่เป่งเลย <laughs> มีลางมีลาง
ลูกหนีไม่ได้วะดูแล้วยิง
<laughs>
หลีกนี่แน่นอน บกบักบกบัก
ปวดเฮ้ยสกอร์มาสกอร์มาโอเค
โอ้มาเร็วนะ
ดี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 เห็นมา
แกไม่กลัวกลัวตะโกนนะ
AGV 3ขีดโอเคมันละทางนี้ ทางขวามีใครไปสักคนไหม ผมอยู่กับพี่ทีทางซ้าย
มีไป สะพานให้
สะพานมาด้วยมาด้วย
มากับท่านเดวิดแล้ว
เอาทางแท้งมาทางสะพาน
ขวาไปสองแล้ว
แท้งมาสะพานหน่อย โอเคมีคูลี่มีคูลี่
อ๋อไปกดหลายตัว
โอ้โห ระวังตัวโดดอ่ะพี่ที
เดวิดใส่สนิมตัวหน้านะที่หายตัวนะ มันเป็นหุ่น
เนี่ยใครมีสนิมเนี่ยมาใส่ตรงนี้ก่อนตรงสะพานนะครับตัวโดดเนี่ย
ลงทองแล้ว
ไม่พี่เดวิดมันอยู่ตรงไหนอ๋อทางนู้นเหรอ
อยู่ขวา
โอ้ยมีใครมาสะพานไหมเนี่ย
มันเข้าไม่ได้พี่
แต่ผมยิงเชลผมยิงเชล ยิงเชล
เต็ม จัดการไม่ใช่ตัว โอ้โหรีเข้าบ้าน
โอเคตายไปแล้วหนึ่งพี่ชดเหยียบข้างล่างหน่อย เฮ้ยพี่ทีลงมาช่วยยิงข้างล่างหน่อยพี่ทีตัวอะไรอะ
ที่เหลือข้างบน
อ๋อยิงมาแล้ว เนี่ยอยากได้สนิมมากเลยเนี่ยใครมีสนิมมายิงตรงสะพานให้หน่อยมันจะได้ตาย
รีสิ เข้าเสา ไปแล้วไปแล้ว
เชลโลมาแล้ว
พี่เดวิดเล่นอะไรอยู่สนิมไหม
เดี๋ยวข้างบน
ดูดมาเลยแล้วดูที่
ข้างบนก็หุ่นโดดนู่นโดดเหมือนกันข้างบน
ครับผมไม่สนิมแล้วลองสนิม
เข้าบ้าน
มาลงสนิมมา
ขับไปจะสีกันแน่
เป็นโลเข้าบ้าน
ผมถอยมาก่อนนะ
ครับผมใส่สนิมให้
มันโดนมาถึงบ้าน
โห โดดมาขนาดนี้ หนีมาเหมือนกัน
พี่เดวิดไม่มีสนิมเหรอ
ใส่สนิมให้อยู่ ผมใส่ให้อยู่เนี่ย
เล่น
เอาโอเคโอเค
ใส่ให้อยู่
เอาตรงบ้านก่อนเคลียร์ตรงบ้านก่อนครับ โอเคโอเคโอเคประคองเสาแล้วพี่โชดเหยียบตรงนั้นไว้ก่อนนะ
ไม่เป็นไรนะ
พี่เดวิดอยู่นั้นก่อน
เด็กไม่ได้ที่มัน
ใครอยู่ขวาล่ะพี่เบิร์ดอยู่ใช่ไหม
ทีก็รอดแล้ว
เปิดผู้เดียวอ่ะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนหุ่นแล้ว
เปิดประตูแทน
พานเฟนเดอร์
แค่อยู่
ยิงใต้ไป3ตัวกับท่านเดวิดแต่ข้างบนนะเมื่อกี้ไอ้หุ่น
โอเค
นั่นแหละ
โดดอ่ะ
คนโดดเพื่อนกับฟูรี่ตัวก่อน
โดนล็อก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 
ยิง
ได้เลย
โอเคโอเค
ข้างบนไหวนะ เรา
เดี๋ยวผมยิงไอ้ตัวนั้นให้พี่ที มีคนเหยียบข้างล่างไว้คนหนึ่งพี่ทีคอยเหยียบข้างล่างไว้ก่อน
อยู่ผมอยู่
โอเคโอเคสวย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 เดี๋ยวผมคอยตอดข้างบนให้
มาแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายไปแล้วหนึ่ง
ตัวอะไร อ๋อ
แพ้
มันโดนแขน
แทงให้ตวง
สบายเลย
เดี๋ยวแป๊บเหยียบเหยียบเหยียบก่อนเหยียบก่อนเหยียบก่อน
ตายแล้ว
โอเคเชียวมา
เหยียบอยู่เหยียบอยู่
ทางขวาไหวไหม
เร็วมาเร็วมา
พี่เดวิดไหวไหมขวา
เอาแน่ผมอยู่สะพาน
พี่เบิร์ดดูให้ด้วยนะพี่เบิร์ด ดูให้ด้วยว่าไหวหรือเปล่า แทงอยู่นะบ้านเขานะ
อยู่อะไรแล้ว
ระวังไททันก็อย่างเดียวละตอน
ฟูรี่ฟูรี่ฟูรี่มาแล้ว
แทงวงนั้นไปอยู่พี่ โอเค พี่ ช่วยยิงอยู่พี่ทีโอเคหายครับ
ฟูรี่สองตัวเฮ้ย
โอเคโอเคได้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 ระวังไอเฟลด้วยพี่ที
มาแล้วไอเฟลมาแล้ว
โอ้โหไม่ไหว
ไอเฟลลงมาเด้อ
ทางโค้งนี่แพ้ทางมันเลย
หุ่นโดดไปหาพี่เบิร์ดแล้วระวัง จะตายแล้วพี่ชดเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย มาหาผมละพี่เบิร์ดช่วยยิงหน่อยพี่เบิร์ดเอาไอ้นี่หน่อย มันยิงผมไม่เข้าหรอกผมอันอยู่ มันตามหาผมละ
ไม่โดนอะไรใส่บอล
นั่นน่ะนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวเราไอเฟลตัวนี้ลงมา
จัดให้หน่อยนะพี่เบิร์ดจัดให้หน่อย
ไอ้เดี๋ยวก่อน
ยิงไม่เข้าหรอกยิงไม่เข้าหรอกเดี๋ยวล้อหมดเอฟ ดีเฟกก่อน
ตายแล้วไอ้เฟล
สายท้องในมึงบอกแล้วยิงไม่เข้าหรอก
โอ้โหขาดเลย
เดี๋ยวผมตามไปเสริมครับ พี่เบิร์ดสวยพี่เบิร์ดสวย
เบ็ดเวียนมาแล้ว
เบสเวียน
ลบเป้าทำแบบนี้
เบสเวียนเป็นไฟ
โอเคโอเคเดี๋ยวยิงคิงไว้ให้เดี๋ยวยิงคิงไว้ให้ครับ สวยสวยสวย
หนีแล้วหนีแล้ว
หลังแล้ว หลัง
มาดิ ช็อตมาเหอะช็อตมาเหอะช็อตมาเหอะไม่ไหวเอ้ยไหวพี่ช็อตสบาย
ตามไป
ยิงผมไม่เข้า <laughs> ยิงไม่เข้ามันหัวร้อนแล้ว
มันจริงนะ
รอเลยรอมันหมดเนี่ย
มาโลด บักหำมาโลด โอ้โห สวยงามครับได้เจอกับ3ขีดเลยสกอร์มึงอย่าหายนะ
โอ้โหเมื่อกี้มันโดดมาข้างขวาเยอะ
<laughs>
สามคนสามตัว
ช้าง
ไม่
ช้างทุกป่า
ค้างใช่ใช่
เลตเตอร์มาสามตัว
ถ้ามีสนิมคนมันจะดี
เจ็ดรถน่าจะไปหน้าโรบินก็สภาพนี้
ดูทรงนี้ <laughs> น่าจะต้องอย่างนั้นแล้วพี่เอ้ย โอเคถ้ายังไงก็
ดูแน่
ไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาเหรอ แคปไว้หน่อยแคปไว้หน่อย
ตะโกง
<laughs> ผม ไม่มาละ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค
ไม่ว่านะ
เห็นเลยไหมไม่ต้องแคส
โอเคได้แล้วครับ